โยกเลยครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับวันนี้ผมมาแนะนำเซตสกิลของนักแข่งนะครับคนโดยเป็นเซตสกิลตัวชาร์จนะครับที่นักแข่งหลายคนชอบใช้กันนะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้คลิปได้เลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะครับไปรับชมในคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปรับชมเซตสกิลกันได้เลยครับ let's go ก็มาเซตสกิลแรกนะครับก็จะเป็นโจเซฟนะทุกคนเมื่อเราโดน buff ของศัตรูนะครับเราก็จะไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับส่วนสกิลที่สองก็จะเป็นโอลิเวียนะครับกระจายการฟื้นฟูของเลือดนั่นเองนะครับและตัวที่สามก็จะเป็นฟอร์ดนะครับทุกคนเมื่อถูกโจมตีเราก็จะได้รับ เอช พี นั่นเองนะครับเป็นฟอร์ดนะครับส่วนสกิลกดก็จะใช้เป็นออสการ์ครับตัวทำลาย wall นะครับทุกคนและส่วนสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนก็ใช้เป็นบูนะครับตัวเปิด map นะครับและไอเทมเสริมก็ใช้เป็นตัว boost ทีมนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูใน rank กันได้เลยนะครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับ
Too close,
let's go
and you'll get frostbite.
ยี่สิบสี่ Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูก ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า ยี่สิบสี่ Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับ มาครับทุกคนเราก็อยู่ใน map แดนชลับบาปกับสกิลนักแข่งนะครับคนที่หลายคนชอบใช้ครับสกิลนี้ก็ถือว่าเป็นเซตสกิลที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับช่วงนี้นักแข่งส่วนใหญ่ก็จะใช้นิยมใช้ออสการ์นะครับแทนทัตสึยะนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าทำลาย wall ได้มากกว่านะครับ อันนี้ในโดรนก็เหมือนจะไม่มีใครลงกับเรานะครับทุกคนฟาร์มของไอชิลไปก่อนนะครับ
Okay.
แบบเวลาเข้าชาร์จอย่างเงี้ยก็ใช้สกิลออสการ์แบบทำลายโมเมนตัมของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูแบบลนตกใจช่วงนั้นนะทุกคนเพราะว่าเวลาทุกคนโดนทำร้าย wall ทุกคนก็จะลนใช่ไหมทุกคนหรือว่าเป็นเพราะผมคนเดียวว่าเวลาโดนสกิลออสการ์ก็จะลนนะครับทำอะไรไม่ถูกนะครับมันตกใจเฮ้ยมันพุ่งชนมาได้ไงแบบนี้นะทุกคนหรือว่าใครไม่เป็นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ว่าผมเป็นนะทุกคน สองชาร์จมัน drop แบบนี้เลยเหรอครับเพิ่งรู้เนี่ย นี่ก็ฟาร์มชิวๆไปก็เหมือนมีตัวยิงเพื่อนเรานะครับ หาปืนมาก่อนนะครับผมจะลงตรงโล่งๆนะตะกี้วิกดไม่โดน ตะกี้มันยิงมาจากทางนี้นะทุกคน ไปไหนละอุ้ยเหมือนเขาจะมาแล้วครับที่เห็นเท้าอุ้ย ตาเอะ มาดิ มีเพื่อนอีกไหม เหมือนจะมีตัวเดียวนะครับทุกคน อันนี้แต่งตัวเหมือนบอทเลย ช่วงนี้ก็เจอเหมือนบอทอัปเกรดยังไงไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่เนี่ยครับทุกคนเหมือนเป็นบอทยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็โอ้โหแบบ บอทลงมาแบบเป็นทีละแต่ละทีนะครับทุกคนลงมายิงแบบโคตรโหดนะครับบอทเหมือนบอทอัปเกรดนะทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็นบอทจริงๆนะครับตัวตะกี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมกดแรงนะทุกคนไม่ใช่โหมดทั่วไปทำไมถึงมีบอทนะครับ เหมือนบาซิเลียบนจะไม่มีใครเลยนะครับน่าจะกลัวผมนะครับทุกคนหรือว่าเป็นเป็นบอทไปลงที่อื่นกันหมดก็ไม่รู้นะครับอันนี้แม่อุ้ยอ้าวเพื่อนเราล้มนะครับไม่น่าใช่บอทแล้วนะตัวนี้ น่าจะคนนะครับเดี๋ยว mark mark ไปตรงเพื่อนก่อน สวยครับมีรถกระบะพอดีเลยนะครับทุกคนไปไปไป let's go คลิปที่แล้วผมก็ลงสกิลสกิลวาสนาครับทุกคนวันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าวาสนาเป็นแชมป์กับบุรีรัมย์แล้วนะครับทุกคนเป็นหมุเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับทุกคนบอกเลยสุดจริงนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับโคตรตึงนะครับ
Okay.
วันนี้เราไปช่วยเพื่อนเราก่อนแล้วกันนะครับไปแก้แค้นนะครับ เหมือนเบอร์สองจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ไงเสียงเท้าขึ้นแล้วนะครับ go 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 อุ้ยเอ้า อยู่ไหนวะอุ้ยโอ้โห ตาเอะปังโอ้โหยิงไม่โดน มาดิโหไม่หัวเลยว่ะทุกคน อุ้ยจะตายเราอุ้ยโอ้โหเข้าไม่ได้อีก สวยเขาตั้งไอ้วอลนะครับจังหวะนี้เราปาแฟดฟิต ถ้าโดนตัวเองเมื่อกี้เราก็ล้มเหมือนกันนะครับแฟดฟิตเนี่ย ปั๊มยาก่อนเลยนะครับ ตะกี้ไม่หัวเฉยเลยไงวะทุกคนงงเลย เหมือนเขาจะจ่อยวอลออกนะครับเดี๋ยวเราดักนะครับ มาดิปาดมาดิ มาดิหัวแตกไปดิน้องโอ้โห วัดอย่าวัดกับพี่น้อง เฮ้ยเหมือนมีตัวเปิดล่าเพื่อเรานะครับแบบนี้ไม่ได้ละ ใครมันยังอาจเปิดล่าเพื่อเรานะครับ โหอยู่ต้องไกลนะทุกคนแล้วเปิดล่าเราไปจัดการตัวที่เปิดล่าเพื่อเราดีกว่าครับมันห้าวจริงนะทุกคน ไปไปไปทุกคนเกมนี้ผมก็จะแบบเดินแยกกับเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าปกติหลายคลิปเนี่ยผมจะเดินรวมกับเพื่อนใช่ไหมที่หลายที่หลายผมหลายคลิปผมบอกว่าเราต้องเล่นรวมกับเพื่อนนะครับถึงเราจะโหดนะทุกคนแต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะโดนเดินแยกยิงเลยนะครับทุกคนเออนี่ก็เพิ่งตื่นนะครับอาจจะพูดวนๆไปวนมานะครับทุกคนลิ้นแบบต้องบอกมันยังไม่แบบไม่ตื่นนะครับแต่ว่าตัวผมตื่นแล้วนั่นเองนะครับ อยู่ไหนจ๊ะอุ้ย ไปไปไปเหมือนเขาจะขับรถด้วยนะครับได้ยินเสียงนะ
Okay.
นี่ไงนะทุกคนโอ้โหรถสปอร์ตเลยนะครับ ไปไหนน้องไอ้รถสปอร์ตม่วงไอ้รถสปอร์ตม่วงจะแซงกระบะซิ่งได้ไงวะมาดิกระบะเหินกระบะเหินเอ้ยเอ้ยลงอย่างนี้เอ้ยสองตัวจังหวะนี้ผมผมขอโทษมาดิ มาดิมาดิอุ้ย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 ใจเย็นยิงไม่โดนอุ้ยอุ้ยใจเย็นน้องสาว มาดิ อะ อุ้ยเราเราจะตายมาดิหมด
นั่งดูยาวๆนะ
โหนั่งดูยาวๆนะพวกโอ้โหมีสองคนแล้วเปิดล่านี่มันใจได้จริงนะทุกคนน่าจะกดสองสี่นะครับตีนี้ โหหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้โอ้โห ของโคตรฟูนะครับตีนี้รถสปอร์ตคันนี้มันก็เท่เหมือนกันนะทุกคนเหมือนรถกันดั้มเลยนะครับรถสปอร์ตคันนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มี stack นะคันนี้เสียดายนะทุกคนปกติผมจะเล่นรถที่มี stack ครับคันสีเหลืองของแมคคาเรนนะครับทุกคนที่เป็นเหมือนฟอร์มูล่าวันนะครับอุ้ยมันจะมีตัวในโดรนนะครับอยู่กับเรานะทุกคน
Okay.
จังหวะนี้ อุ้ยมีตัวขับรถมาด้วยนะครับจังหวะนี้ มาดิโอ้โหมันแย่งกันชนโอ้โหอยู่ไหน มาดิ มาดิมาดิโอ้โหมันไปซ้ำตัวดาวเลยนะครับ จังหวะนี้จังหวะนี้ มาดิตัวดาวอยู่ไหนลาตัวดาวลาตัวดาวก่อน ตาเอะตาเอะอุ้ย ตาเอะ ตาเอะ ไอตัวนี้มันเป็นไอตัวนี้มันเป็น เป็น เป็นแล้วไงเป็นอุ้ยโหยิงไม่โดนอุ้ย เสียว มาดีเป็นแล้วไงน้อง
นั่งดูยาวๆนะพวก
นั่งอยู่ยาวแล้วกันนะน้องจังหวะนี้ โกโกโก้ยมันจะมีอีกนะครับ โอ้ย ปล่อยอย่างนี้มาด้วยนะครับสกายเลอร์นะครับไปไหนแล้วล่ะ อุ้ยเหมือนเขาวิ่งหนีเลยหรือเปล่านี่ใช่ไหมนี่ ทำไมวิ่งไวยังอ่ะทุกคน อุ้ยเหมือนจะหนีจริงด้วยนะครับจังหวะนี้เราตามเลยโหยิงเราแล้วก็หนีแบบนี้มันใช่เหรอโอ้โห โอ้โหโอ้โหโหนสลิงหนีด้วยครับจังหวะนี้ ตามดีครับรออะไรนะทุกคนตามดีตามดีตามดีอุ้ย เหมือนเพื่อนเราจะยิงเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้เราตามเลยนะครับทุกคน go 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 คลิปนี้ก็จะไล่ยิงมันหน่อยนะครับ นี่ครับอยู่นู่นแล้วนะครับตัวหนึ่งนะทุกคน go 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 เลยนะครับไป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  มาเพื่อน ว้าวมัน ice wall ไม่ได้หรอทุกคนนึกว่าจะ ice wall คุมได้เหมือนตอนไอ้นั่งสไลด์เพื่อน เหมือนจะมี ice wall ด้านล่างด้วยนะครับ แต่บนเขาไม่น่ามีใครแล้วนะครับ
Okay.
อุ้ยเหมือนจะเห็นด้านล่างตัวหนึ่งนะครับมาดิ มาดิ อยู่ไหนอีกมีไหมเดี๋ยวเช็คเรื่อยๆนะครับอุ้ยเหมือนจะมีเขา fight กันนะครับทุกคน มาดิ fight กันเหรอ อุ้ย อันนี้ตาดีเห็นเราได้ไง จังหวะนี้ อุ้ยเขาจะยิงกันดาวนะครับจังหวะนี้เราลัดเลย อุ้ย ยิงดาวแล้วไงพี่ขอตัวดาวแล้วกันนะน้อง น่าจะหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเช็คเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อเขามีเพื่อนนะ สวยครับเพื่อนเรามาแล้วด้วยนะครับ ตีนี้ค่อนข้างเป็นงานเลยนะครับอ้าวแต่เพื่อนเราตายตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกันอุ้ย มีตัวมาหาอุ้ยขวาก็มีนะครับทุกคน ชิบหายแล้วเพื่อนดาวแล้วทุกคน สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วไงสวยแล้วไงสวยแล้วไงมาดิดาวเดี๋ยวด้านล่างครับ มาดิแดงแป๊ด
นั่งดูยาวๆนะพวก
นั่งอยู่ยาวนะพวก เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะไปชุบเพื่อนที่ตายนะครับเพื่อนที่ตายเกิดแล้วนี่หว่า ตายไปครับ จังหวะนี้ก็ชิวๆนะครับฟาร์มเก็บของชิวๆเลยนะทุกคนชิวเกินแบบนี้อุ้ยเอาเพื่อนเราล้มอีกแล้วนะครับ กะว่าจะไปชุบได้ไปชุบจริงๆแล้วนะครับทุกคน เพื่อนเราล้มอยู่ไหนเอาโหล้มสองเลยครับ ไปไปชุบเพื่อนที่ตู้ก่อนนะครับทุกคนมีตู้ใกล้ๆรถขึ้นไม่ได้ ไปครับเว็บทรงเชงเรานะครับ go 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 แหม แหม โคตรแรงนะทุกคนเวฟทรงเชงนะทุกคนไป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 ชุบเพื่อนที่ตู้ก่อนนะครับดีนะครับมีตู้อยู่ใกล้ๆนะทุกคน น่าจะมีตัวนอกวงนะครับวงน่าจะมาทางนี้หรือเปล่านะครับ เราเช็คไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีตัวดักตู้นะทุกคน เวลาชุบนี่ต้อง ice wall ด้วยนะครับทุกคนอย่าประมาทยืนชุบเปล่าๆนะครับ
Okay.
หาเพื่อนมีอะไรให้แลกไหม แลกที่สูบก็ได้อันนึงไม่รู้จะแลกอะไรนะครับทุกคนของเราค่อนข้างฟูนะครับ ไปไปไปเดี๋ยวกลับไปยึดยึดจุดสูงที่เดิมนะครับตอนนั้นคือจุดที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมว่ากลับไปยึดไว้นะครับเผื่อไอ้ตัวที่ยิงเพื่อนโหนมาเราจะยิงได้นะครับทุกคน อยู่ไหนวะทุกคนโอ้โห ผมนั่งรอคนมาตรงนี้จนเมื่อยตูดแล้วนะครับทุกคนโอ้โหยังไม่มีคนมาเลยครับอย่างนี้ต้องเปิดเช็คนะครับโอ้ยไปทำอะไรกันตอนนั้นวะนะทุกคนเดี๋ยวเช็คเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเปิด scope เช็คเลยนะทุกคน เขาอาจจะมีสิทธิ์ข้ามสะพานมานะครับไม่ก็ว่ายน้ำมานะทุกคนแต่ว่าผมน่าจะว่าน่าจะข้ามสะพานมามากกว่านะครับ ไม่น่าว่ายน้ำนะ หรือเปล่านะครับ อาจมีสิทธิ์โหนสลิงมาแล้วรักสักสักสลิงไว้ด้วยนะครับ แต่กิ๊บติดอ่างครับติดอ่างนิดหน่อย อยู่ไหนวะนี่ทุกคนมันไม่มาสักทีนะครับเหลือสิบเอ็ดตัวนะครับตอนร้อยสิบคิวแล้วนะทุกคน มาร์คบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับอุ้ยนี่ไง โอ้โหอุ้ยไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นสองเหมือนจะเป็นสอง มาดิ มาดิวัดหรอโอ้โหให้แดงๆซ้ำออกเลยนะครับ มีรถมาด้วยนะครับ มาดิโอ้โหโอ้โหรถมันขับไปนู่น เจาะหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ช่วยเจาะเลยป่ะทุกคน เราจะไปเอากระสุน เอ อาร์ ก่อนนะครับกระสุน เอ อาร์ เราจะหมดนะครับ เอามาให้หมดกระสุน เอ อาร์ เดี๋ยวเช็คด้านหลังด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตูดแตกนะครับ มาดิหัวโอ้โหไอ้นี่มันเฮ้ย เหมือนไม่ใช่สองครับน่าจะมีสามเลยนะครับทุกคน ตีนี้จะ อือหือ อือหือไม่ดาวด้วยนะครับตีนี้น่าเป็นงานเอาเรื่องนะทุกคน เพื่อนชุเพื่อนดาวอยู่ตรงหน้าเราด้วยนะครับมาดิมาดิ มาดิโอ้โหเพื่อน อุ้ย มาดิ เจาะเลยนะครับจังหวะนี้เจาะรัวๆเลยนะครับเดี๋ยวเขาชุบกันนะทุกคน โอ้มันมันชุบกันไวจังวะไอ้นี่ก็โอ้สวยเพื่อนมัน โอ้โหไม่ดาวด้วยนะไง อุ้ยโอ้โหกระสุนหมดโอ้โหอะไรวะทุกคนอีกนิดเดียวนะครับจะดาวอยู่แล้ว โอ้โหไม่มีกระสุนแล้วนะครับเหลือยี่สิบเอ็ดเมตรนะทุกคน โอ้โหสวยแล้วไงครับเพื่อนเราดาวด้วยนะครับ ชุบไม่ได้วะเพื่อนเราไม่มีของแล้วนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปเล่นนะครับอุ้ย ไอ้นี่จะเข้าหลังสวยเลยครับเอา เอากระสุนมาเสิร์ฟ เฮ้ยสวยครับมาดิ โอ้โหกระสุนหมดอีกแล้วนะทุกคน อันนี้ซ้ำได้ไหมโอ้โหอูซี่ไกลเกินนะครับซ้ำไม่ได้นะครับ ไอสอนครับอูซี่ซ้ำระยะไกลโอ้โหไอตัวนี้ ไอตัวนี้ก็สภาพเดียวกันเลยนะครับไม่มีกระสุนไออาร์ เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนเลย สวยแล้วเราเอ้า เพื่อนก็ไม่มีกระสุนเหรอเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเพื่อนโอ้โหปืนเพื่อนก็หมดเหมือนกันกำแล้วแบบนี้ไม่มีกระสุนนะครับแล้วไม่โหและเล่นปืนนี้ด้วยนะทุกคนลูกซองนะครับ เหลือสองสองครับจังหวะนี้เขาสองเราสองนะทุกคน เราไปเช็คตัวที่เรายิงได้ก่อนตะกี้นะครับ
Okay.
อาจจะมีกระสุน เอ อาร์ เหลือนะครับ จังหวะนี้โอ้โหสวยครับมุมเราเขาไม่เห็นพอดีนะครับ ไปไปเช็คก่อนนะครับน่าจะมีกระสุน เอ อาร์ อยู่นะโอ้โหไม่มีอุ้ยสวยครับ เอส พี ดี โอ้โห เอส พี ดี ไม่กันกัดนะครับสวยเลยแบบนี้ มาดิเข้าหลัง มาดิหัวแตก ตัวนั้นขอหัว อุ้ยมาดีหัวแตกโอ้โหโคตรตึงนะครับเกมนี้ โอ้โหนั่งดูยาวๆนะผู้ว่าหมดตีไปดีเกมนี้ยิงโคตรเดือดนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปการแนะนำเซตสกิลของตัวชาร์จนะครับทุกคนใครที่แบบเป็นตัวชาร์จเนี่ยเอาเซตสกิลนี้ไปเล่นได้เลยนะครับบอกเลยว่าใช้ดีใช้ดีจัดเลยนะครับทุกคนแทนซัตสึยะก็ได้นะครับจากออสการ์นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ